ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือน สิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ <laughs> สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้าง เอาจริงๆความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนเนี่ยเกือบที่จะคิดว่าเนี่ยคือ soulmate เนี่ยคือคนที่ใช่ เนี่ยคือคนสุดท้ายแล้วของเรา เพราะว่าในช่วงจังหวะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ความรู้สึกค่อนข้างที่จะสื่อ ได้ในแบบนั้นก็คือเราเองรู้สึก happy เรารู้สึกมีความสุขเป็นตัวเองนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจที่ได้อยู่กับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยสามารถทำให้เรารู้สึกสบายใจเป็นตัวเองได้อะไรได้ และอยู่ด้วยกันมันก็ happy ลงตัวมากๆนะคะ ในเรื่องของเคมีความเข้ากันก็ดูเข้ากันได้ดีนะคะ จนทำให้ มีความรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วน่าจะมีความสุขอยู่ด้วยแล้วน่าจะ happy ดีนะคะ แต่ว่า คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรก็คือแล้วแต่อารมณ์ เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่แบบว่าอยากจะมีเราเขาก็ทำตัวน่ารัก แต่บางทีเวลาที่เขาไปสนใจอย่างอื่นเขาก็ไม่สนใจเราเลยนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไอ้บทจะสุขอะมันก็สุขนะแต่บทจะทุกข์เนี่ยก็ทุกข์อยู่เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดู on on off off ดูคุยกันหรือแล้วก็ไม่ได้คุยกัน คุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีจังหวะเวลาของการที่เขาเงียบหายไปบ้าง เวลาที่เขาสนใจอย่างอื่นมากกว่านะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่ามันมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรือว่าสิ่งที่3ปัจจัยที่3อาจจะไม่ใช่บุคคลก็ได้ อาจจะเป็นงานของเขาที่ทำให้เขายุ่งมากซะจนไม่มีเวลาให้เรานะคะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วโดยรวมมองว่าในอดีตที่ผ่านมา ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ข้อดีคือบางมุมนะคะ เรารู้สึกสบายใจมากๆที่มีเขา แต่ข้อเสียเลยคือความไม่สม่ำเสมอและความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะ เขาเดินเข้าเดินออกในความสัมพันธ์นี้ตลอดและทำเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น และทำเหมือนกับว่านี่คือเรื่องปกติเรื่องธรรมดา บางครั้งบางทีเขาเงียบหายไปแล้วอยู่ดีๆก็กลับมานะคะ มันเป็นแบบนั้นซึ่ง มันก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึก ไม่ค่อย happy นะคะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ จนท้ายที่สุดเนี่ยมองว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ เริ่มถอยแล้วนะคะ เริ่มเงียบ เริ่มไม่ตาม เริ่มไม่อยากที่จะทำอะไรต่อแล้วในความสัมพันธ์ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆเลยนะคะ กับการที่เดินเข้าเดินออกในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ มัน หมดใจแล้วนะ แต่มันเหนื่อยอะ มันเหมือนกับการที่แบบว่าเราพยายามอะไรมากๆ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่หวัง เราก็เลยรู้สึกว่าไปต่อมันก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นจบตรงนี้ดีกว่านะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของพฤษภเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูก่อนนะคะ ไพ่ Oracle นะคะที่ออกมา เขาบอกว่า a new day down นะคะ ใบที่2นะคะ ออกมาบอกว่า finances and career นะคะ ส่วน Tarot ที่ออกมานะคะ คือไพ่5เหรียญนะ ซึ่งมองว่าใน episode เนี้ย ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรือว่าคนที่คุณไปดีลอยู่ด้วยนะคะ ใครบางคนมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตของตัวเองนะคะ รู้สึกอยากที่จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำมานานนะคะ เริ่มโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะ ใน เดือนสิงหาคมนี้นะคะ การงานและก็การเงินของคุณจะปังมากๆซะจนคุณจะไม่มีเวลาให้กับในเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งตัวคุณเองค่อยๆมี energy ที่ดีมากขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าอาจจะแบบอยากลุกขึ้นมาทำนู่นทำนั่นทำนี่มากขึ้นก็เลยทำให้งานปังตามมานะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าใน episode นี้ตัวคุณเองจะไม่ค่อยว่างให้กับเรื่องอื่นๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู detail กันนะว่าในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณเองบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากพฤษภกันก่อนเนาะ ใน episode นี้นะคะสำหรับของคุณพฤษภ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ ยุ่งนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นอย่างมากนะคะ <coughs> คนเก่าๆยังคงวนเวียน กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองจะไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากนักนะคะ <coughs> ทุกๆอย่างดู ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีอิทธิพลเท่าไหร่นะคะใน episode นี้ตัวคุณเอง happy มีความสุขดี มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ เขามีความรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจเราบางอย่าง เพราะว่าเราไม่เหมือนเดิม เขามีความรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปนะคะ และก็เราก็ไม่เหมือนเดิมด้วยนะคะ เขารู้สึกว่า เวลาที่เขาต้องการเราเนี่ย เราเริ่มไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เหมือนที่เคยอยู่นะคะ ก็เลยทำให้มีบ้างที่เขาเองมีความรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างบางครั้งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะว่า ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกคะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ พฤษภใน episode นี้ดูแล้วอยากอยู่คนเดียวนะ เป็น energy ของการอยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตคนเดียว อยากทำอะไรไปไหนมาไหนอะไรยังไงคนเดียว หรือแปลได้อีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องการความสงบ อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในเดือนสิงหาคมนี้ สิ่งที่คุณต้องการมีแค่อย่างเดียวเลยคือความสงบ เท่านั้น ถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้ววุ่นวาย เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจคุณจะไม่เอาเลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่า ในเดือนนี้นะคะ สิงหาคมนี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ ดูแล้วเป็นคน น่าจะเป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะรู้จักกันใน ช่วงของการเดินทางหรือว่าออนไลน์นะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าตัวคุณเองยังไม่ได้เปิดใจรับคนใหม่เข้ามามากนัก เพราะอย่างที่บอกในเดือนนี้ส่วนใหญ่ตัวคุณเองมุ่งมั่นทำงานแล้วก็หาเงินนะคะ หรือว่ามีสิ่งที่สนใจหรือว่าโฟกัสอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้เอาละในเดือนนี้นะคะ มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็มีการดำเนินไปนะ แต่มันไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าดูแล้วคุณค่อนข้างเหนื่อยกับในเรื่องของการงาน คุณก็ให้โอกาสเขาแหละกับคนใหม่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดใจแบบสุดๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคู่กรณีของเรากันบ้างนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเขาอีกนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาคนนั้น ของพฤษภหน่อยค่ะ คนเนี้ยเป็นคนแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม แล้วก็ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเข้าหาเราอะมันก็จะแล้วแต่ในเรื่องของ อารมณ์เขาด้วยอะ ว่าช่วงเนี้ยเขาอยากเข้าหามากน้อยแค่ไหน บางครั้งบางทีเขาก็ take action บางครั้งบางทีเขาก็ไม่นะคะ เขายังไม่ได้เป็นคนที่พร้อมที่จะ หยุด settle down ที่ใครขนาดนั้นนะคะ ก็ยังดูรักอิสระแล้วก็อยากเป็นตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มองว่าเขาเนี่ย ใน episode เนี่ยเขาก็จะยังทำแบบเดิมกับเราอยู่ ก็คือเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังเก็บเขาไว้ในชีวิตเขาก็ยังมีพฤติกรรมในทำนองนี้กับเราอีกนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือถึงเราจะห่างออกไปถึงเราจะไม่อะไรแล้ว แล้วถึงเขาจะกลับมาเขาก็ดูไม่ได้ทำอะไรให้แบบมันดีขึ้นนั่นเองนะคะ แต่คุณอาจจะมีความสับสนเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้ในเดือนนี้ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีตัวคุณเองก็อาจจะเงียบหายจากเขาไปเลยนะคะ แล้วก็ประจวบกับจังหวะที่เขาเองต้องการคุณมากๆ เขาจะมีการ take action ที่ค่อนข้างที่จะหนักมาก แล้วก็เงียบหายไป เหมือนแบบ ช่วงนี้พอไม่ได้คุยกันนะ เขาแบบจะตามจะจิกเรามาก จะดราม่านู่นนั่นนี่ แต่พอเรากลับไปสนใจ ก็กลายเป็นว่าตัวเขาก็เงียบ หรือว่าก็ไปแบบ ก็ไปทำอะไรตามใจเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราเองก็รู้สึกเหนื่อยมากกว่าเดิมนะกับคนคนนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ความรู้สึกกันบ้างนะคะ ว่ารู้สึกยังไงนะคะ ต่อกัน เริ่มจากชาวราศีพฤษภก่อนนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณเองรู้สึกยังไงนะคะ กับเขาคนนั้น ควีนถือไม้เท้า คุณ ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกกับเขาอยู่นะ กับคนคนนี้ แต่เหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้ว้าวอะไรกับในสิ่งที่เขาทำเท่าไหร่นะ คุณแค่มีความรู้สึกว่าเขา ก็ยังคงเป็นคนเดิม และเขาก็ยังเป็นคนที่คิดไม่ได้อยู่ดี ประมาณนี้ แล้วก็คุณ ไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว คือคุณไม่ได้สนใจแล้วว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณโฟกัสแล้วก็สิ่งที่คุณมองอยู่ก็คือในเรื่องของอนาคตแล้วก็ตัวของคุณเองซะมากกว่านะคะ คนเก่าที่กลับมาเอาจริงๆยัง ตกลงกับตัวเองไม่ได้เลยนะว่าจริงๆแล้วชีวิตตัวเองเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ต้องการเราอยู่ไหมหรือว่าไม่ได้ต้องการเราหรือว่าอยากให้เราอยู่ใน status ไหนหรือแบบไหนอะไรเงี้ยก็ยังตกลงกับตัวเองไม่ได้อยู่ดีแต่ที่แน่ๆคือเขามีความรู้สึกว่าการที่ไม่มีเราในชีวิต เขาไม่ชอบเลยมันไม่มีความสุขแต่พอถามว่าแล้วถ้าสมมติว่าจะให้อยู่เธอจะให้ฉันอยู่ตรงไหนก็ตอบไม่ได้อยู่ดีนะคะก็ยังคงลังเลและก็ยังคงคิดมากอยู่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูenergy ของคนใหม่ที่เข้ามานะคะใน episode นี้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เขาชอบเรามากเลยเพราะว่าเราดูเป็นสเปคของเขาดูเป็นคนในแบบที่เขาชอบหรือว่าเป็นคนในแบบที่เขาต้องการเขาชอบแบบนี้มีสเปคแบบนี้ชอบรูปร่างหน้าตาของเราชอบทัศนคติของเราคุยด้วยแล้ว happy รู้สึกโอเคแต่ เขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่พัฒนาไปไหนหรอกมันก็จะคุยไปแบบนี้แหละมันน่าจะเริ่มต้นไปแบบนี้อีกสักพัก เขาสัมผัสได้ถึงความเว้นระยะห่างของเราแต่เขาก็โอเคนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้พัฒนาอะไรไปไหนไกลมากในเดือนสิงหาคมนี้แต่ว่าอย่างน้อยๆได้พูดคุยกันเขาเองก็รู้สึกโอเคแล้วนะคะ มาดูในส่วนของการ take action กันบ้างนะคะว่าสำหรับใน เดือนสิงหาคมนี้นะคะ พฤษภคุณจะ take action ยังไงนะคะกับคนเก่า คนนั้นที่กลับเข้ามาคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ย เจ็บจนพอเพราะฉะนั้นไม่ทำอะไรแล้วทำมาหมดทุกอย่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใน สิงหาคมนี้มองว่าพฤษภคงไม่ทำอะไรคงจะเป็นในแบบของตัวเองคืออยากทำอะไรทำ คุณปล่อยเบลอกับเรื่องนี้เขาอยากจะกลับมาเขาอยากจะคุยหรือเขาอยากจะอะไรคุณก็ปล่อยให้เขาคุยคนเดียว ปล่อยให้เขายังคงแบบทำตัวเหมือนเดิมหรืออะไรเหมือนเดิมคุณไม่มีความหวังแล้วค่ะกับคนคนนี้ว่า มันจะดีมันจะโอเคลึกๆคุณแอบเสียดายความเข้ากันได้หรือว่าลึกๆคุณแอบเสียดายความรู้สึกที่ว่า บางอย่างที่มันตรงกันคุณรู้สึกเสียดายแต่พอหันกลับมา เปรียบเทียบในส่วนของแบบมองเป็นในเชิงของเหตุและผลคุณกลับมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือมันไม่คุ้มค่าเลย เพราะฉะนั้นมองว่าในเดือนนี้สิงหาคมนี้คือคุณปล่อยคนคนนี้ไปแล้วจริงๆ คือปล่อยในที่นี้คือไม่ได้ไปทำอะไรนะ แต่ก็คือปล่อยไปเลย จะทำอะไรจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณไม่พูดไม่คุยแล้วไม่ตอบแล้วไม่อะไรแล้วอยากทำอะไรทำนะคะ ตามสบาย เขาล่ะคะ เขาก็จะยัง ติดต่อกลับมาเรื่อยๆนะคนเนี้ย เรื่อยๆเลย ติดต่อกลับมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ยังคงทำตัวแบบเดิมยังคงแบบ แล้วแต่อารมณ์วันนี้อยากคุย วันนี้อยากอะไรก็ คุยก็ตอบแต่ว่าการคุยดูเป็นการคุยเล็กๆ เช่น การแบบ reply story หรือว่าการแบบมาคอมเมนต์อะไรแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยพอดูแล้วเราไม่คุยด้วยไง จริงๆเขาก็มีความรู้สึกนะว่าเราเปลี่ยนไปแล้วเราก็ไม่คุยด้วย แล้วก็อารมณ์เขาเหมือนแบบเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงอะเขายังคงรักตัวเองอยู่แบบมากๆ ยังรักความเป็นตัวเองอยู่มาก ยังรักในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มากๆ เขาอยู่ในจุดที่ไม่ได้พร้อมที่จะเสียสละอะไรเพื่อใคร เพราะฉะนั้น เขาจะยังเป็นตัวเองต่อไป ถึงแม้ว่าเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มีปัญหา แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้อยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันนะคะว่าไพ่ออกมาว่าอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Face your shadow นะคะ Embrace your power นะคะ Focus on success นะคะ เรียกได้ว่าในเดือนนี้ พฤษภอยากทำอะไรทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้คุณมีความสุข คุณรู้สึกสบายใจทำไปเลยเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ทำมันซะ ทุกอย่างมันจะออกมาโอเค ทุกอย่างมันจะออกมาดี นะคะ เพราะว่าตอนนี้ คือเหมือนเอาจริงๆตัวคุณก็รู้แหละว่า เรื่องเนี้ยคือมันวนมาหลายรอบแล้ว แล้วตัวคุณเองก็เสียความรู้สึกหรือว่าเสียใจจนคุณรู้สึกว่ามันเฉยๆแล้วอะ ฮะจนตอนนี้ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณสามารถปล่อยเขาไปได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อปล่อยเขาไปได้แล้วนะคะ อันดับต่อไปเราก็ควรที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างเนาะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะของพฤษภก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักค่ะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ